เรื่องผีผี เรื่องสางกลางไพร ประพันธ์โดย พูดเพตา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ หัดเดินเยอะๆนะ เตรียมตัวเอาไว้สำหรับการเดินทางไกล แม้ว่าจะเศร้าสักแค่ไหน แต่สางพยายามข่มความเจ็บปวดเอาไว้ สายตาที่มองร่างบางอรชร เต็มไปด้วยความรัก นารีในชุดเสื้อแขนยาวลายดอก ปล่อยชายคลุมทับกับกางเกงยีนสีเข้ม ยังคงก้าวเดินไปมาด้วยความมุ่งมั่น กระทั่งหันกลับมามองที่สาง แล้วขยับนั่งใกล้ๆ เห็นใบหน้าหนุ่มกลางไพรเศร้าหมอง เธอรู้สึกแปลบปลาบในใจ ชั่วเวลาไม่กี่วัน เขารักเธอมากขนาดนี้เชียวหรือ อาจเป็นเพราะความเหงาว้าเหวบวกกับไม่เคยผ่านพบอิสตรีเพศเช่นเธอ ทำให้หัวใจที่แข็งกระด้าง อ่อนยวบลงอย่างง่ายดาย อีกนานเท่าไหร่ที่ฉันจะได้กลับบ้าน หญิงสาวไม่ต้องการที่จะให้เกิดความผูกพันไปมากกว่านี้ จึงถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้า สางจ้องดวงตากลมดำเหมือนนิลตรงๆ เขายอมรับว่า นารีเป็นผู้หญิงที่มีดวงตาสวยมากคนหนึ่ง คงสักพักขอให้ข้าจำศีลมากกว่านี้สักหน่อย ข้าคิดว่าอีกไม่นานหรอก เจ้ารอได้ไหม หรือว่าอยากกลับบ้านแล้ว ไม่เป็นไร ฉันอยู่ที่นี่ได้ ว่าแต่คุณเถอะ เมื่อไหร่จะออกไปจับไก่ให้ฉันเสียที ฉันจะก่อไฟแล้วย่างให้คุณกิน เฮ้อ สางถอนใจยาวด้วยความกลัดกลุ้ม ใช่ว่าการจับไก่ป่าจะยากเย็น ไก่ป่าน่ะจับง่าย แต่ไฟนี่สิ มันไม่ถูกกับเขาเอาเสียเลย เพราะไฟที่ร้อนแรงนั้น แค่แสงสว่างก็ทำให้ร้อนจนร่างแทบมอดไหม้ แต่ไม่มีไฟเจ้าจะทำได้ยังไง ฉันมีวิธีทำให้ไฟติดได้น่ะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะเป็นผู้หาไก่มาให้เจ้ากินเอง เจ้าคงจะดีใจสินะ ที่จะได้กินเนื้อสิที ข้าเข้าใจว่าเจ้าอาจเบื่อผักผลไม้ของข้าแล้วก็ได้ สางตัดพ้อด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แววตาคมวาว เพ่งมองไปที่ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งยืนตระหง่านอยู่เบื้องล่าง เขารู้ดีว่ามีไก่ป่าฝูงใหญ่มารวมตัวกันพักผ่อนในเวลากลางคืน เพียงแค่ใช้สายตาสะกดจิต มันก็ร่วงผอยลงมาให้จับอย่างง่ายดายทว่าอาการเงียบงันของหนุ่มร่างใหญ่ นารีไม่สบายใจ คิดว่าเขาคงน้อยใจที่หาอาหารให้ไม่ถูกปาก ไม่หรอก แม้ว่ามีไก่ แต่ฉันก็ยังชอบกินผลไม้ของคุณอยู่นะ สาง ทำไมพักนี้ คุณดูเศร้าๆยังไงไม่รู้ หรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจคะ ก็คงอย่างนั้นแหละ บอกฉันได้ไหม ฉันยินดีรับฟังทุกอย่างที่เป็นเรื่องของคุณ เชื่อใจฉันเถอะนะ ความลับของคุณ ฉันไม่เปิดเผยให้ใครรู้หรอก ความเอื้ออาทรในตัวเขา สร้างความประทับใจให้ไม่น้อย สางจับมือนุ่มขาวไว้แน่น ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วทั้งเรือนร่าง หญิงสาวเขินอาย ก้มหน้ามองพื้นเงียบ สางบีบมือเบาๆ กระตุ้นสติที่กระเจิดกระเจิงให้กลับคืนมา เจ้าเป็นมนุษย์ที่ดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน ข้าเองก็อยากให้เจ้าอยู่ที่นี่นานๆ อยู่ตลอดไปยิ่งดี แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเจ้ามีพ่อแม่ที่รออยู่ ข้าเองก็ไม่อาจระวังอันตรายให้เจ้าได้ ตลอดชีวิตหรอกนะ พูดอย่างกับที่นี่มีอันตรายมากมาย ใช่ ที่นี่มีอันตรายมาก โดยเฉพาะกับมนุษย์ที่แปลกหน้าเช่นเจ้า คิ้วโก่งสวย ขมวดเข้าหากันโดยไม่รู้ตัว นับวันสางมักจะมีคำพูดแปลกๆ ให้ได้ยินเสมอ บางที ป่าแห่งนี้อาจจะมีมนุษย์กินคนซุกซ่อนอยู่ก็ได้ คุณพูดแปลกมาก ข้าบอกแล้วไง สักวันเจ้าก็จะรู้เองว่าข้าพูดอะไร ไปเถอะ ข้าจะให้เจ้าดูอะไร ลำแขนกำยำ โอบประคองร่างนาลีให้ลุกขึ้น แล้วชี้นิ้วลงไปข้างล่าง ที่เป็นป่าไม้สีเขียว ทุกต้นเบียดเสียดแย่งกันโผล่ยอดขึ้นมา รับกับแสงแดด เจ้าดูข้างล่างสิ ถ้าคนไม่รู้ทาง จะออกไปจากป่าไม่ได้เลย แล้วก็หลงตาย หญิงสาวหันมามองหน้าเขา ตาสบตาด้วยความหวั่นไหว ความรู้สึกแปลกๆได้เกิดขึ้น เลือดสาวฉีดพล่านไปทั่วทั้งตัว ตั้งแต่เกิดมา เธอยังไม่เคยให้ชายใดเข้าประชิดมาก่อน และสะดุ้งเมื่อมือสางเลื่อนจับลงที่เอวคอดกิ่ว คุณรู้ใช่ไหมว่าทางออกอยู่ที่ไหน ข้าอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิด ชายหนุ่มตอบไม่ตรงคำถาม จากกลิ่นกายแปลกๆของเขากับสร้างความรันจวนให้แก่เธอไม่น้อย หญิงสาวรอบสูดเข้าจมูกด้วยความพึงพอใจ แปลกนะ อยู่ห่างไกลหมออย่างนี้ แต่ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ เวลาไม่สบาย คุณรักษากันอย่างไรคะ ถึงจะหาย ก็ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์และนั่งจำศีล อีกไม่นานก็หาย ทุกคนรู้จักวิธีรักษาตัวเองให้พ้นอันตราย แต่อันตรายจากมนุษย์มีมากกว่า ทำให้พวกเราต้องระวัง ระวังหรือ ทำไมต้องระวังด้วย ในเมื่อคุณก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่มันคนละอย่างไปกันเถอะข้าจะพาเดินไปทางโน้น เสียงที่นุ่มทุ้มหูเอ่ยชวน แล้วรั้งเอวพาเดินลิ่วไปยังอีกด้านหนึ่งของหน้าถ้ำแม้ว่าร่างกายบางส่วนของสางจะถูกแสงแดดจัดจ้า แต่ไม่อาจทำให้เขาท้อ เขามีความสุขที่ได้อยู่ใกล้กับผู้หญิงที่รัก ใบหน้าหวานชะแล่มของสาวงาม คลอเคลียอยู่ใกล้ๆ จนสางอดใจไม่ไหว ยื่นจมูกหอมแก้มปลั่งหนึ่งครั้ง อุ๊ย นารีอุทานด้วยความตกใจ เพราะคิดไม่ถึงว่าสางจะกล้าทำกับเธอแบบนี้ทว่าหนุ่มกลางไพรกลับส่งสายตาฉ่ำหวาน วูบหนึ่ง เกิดความรู้สึกสงสาร เมื่อวันจากรามาถึง เขาจะเป็นอย่างไร ถ้าหากมอบใจให้เธอไปแล้ว แก้มจะหอมมาก แล้วคุณก็แอบหอมด้วย ถ้าอยู่ข้างนอก เราสองคนถูกจับแต่งงานแล้วนะ แต่งงานเป็นยังไงหรือ เขาถามซื่อๆ ด้วยใบหน้างุนงง แต่หญิงสาวประหลาดใจมากกว่าเดิม เลิกคิ้วสูง ในตาเต็มไปด้วยคำถาม สางคงไม่เคยรับรู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณีของคนที่ราบว่ามีอะไรบ้าง ช่างน่าเวทนาเสียจริง นี่คุณไม่รู้จักคำว่าแต่งงานเลยหรือ แต่งงานคือหญิงชายอยู่ด้วยกัน ก่อนอยู่จะต้องทำพิธีให้ถูกต้อง และเมื่อแต่งงานแล้วจะมีลูกตัวเล็กๆ อย่างนั้นเอง แต่ที่นี่ไม่ต้องแต่งงานกันหรอก ถ้าถูกใจก็มาอยู่ด้วยกันเลย แล้วคลอดลูกอย่างไร ฉันหมายถึงผู้หญิงที่ท้องน่ะ ในเมื่อไหนๆได้เข้ามาอยู่ในป่าลึกแห่งนี้แล้ว หญิงสาวอยากรู้เรื่องราวต่างๆของคนที่นี่ว่าใช้ชีวิตกันอย่างไร นอกจากอาศัยน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว มีอะไรบ้างที่เธอไม่รู้ คลอดลูกเองตามธรรมชาติ คลอดคนเดียวหรือ ใช่ คนเดียว ทำเองทุกอย่างแต่เพียงผู้เดียว หญิงสาวทำท่าหัวหด รู้สึกหวาดกลัวต่อการก่อกำเนิดมนุษย์ เป็นไปได้อย่างไร ผู้หญิงคลอดลูกเองคนเดียว โดยไม่มีผู้ช่วย น่ากลัวเหลือเกิน เพียงแค่คิดยังอดสยองไม่ได้ ถ้าเป็นเธอคงไม่ทำอย่างนั้นแน่ แล้วมีตายบ้างไหม ไม่มีหรอก แต่ถ้าเป็นที่บ้านฉันคลอดเองไม่ได้ ต้องหามไปหาหมอในเมือง ถ้าไปไม่ทันก็ตาย หรือไม่ก็ให้หมอตำแยทำคลอดให้ มนุษย์มักอ่อนแออย่างนี้ แต่มนุษย์ฉลาดมักหาสิ่งแปลกๆมาทำร้ายผู้ที่ไม่มีโอกาส ข้าจึงไม่ค่อยชอบมนุษย์เท่าไรนัก ทุกถ้อยคำที่สางพูดออกมา นารีรู้ว่าเขามีอคติกับพวกมนุษย์ ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าแปลก เพราะเขามีความหลังฝังใจเกี่ยวกับคนที่ฆ่าพ่อแม่จนตาย แล้วทิ้งให้อยู่คนเดียวในป่าลึกตามลำพัง คุณจะไม่ลองออกไปติดต่อกับพวกเราข้างนอกบ้างหรือ ข้าไม่ต้องการคบใคร ข้าอยู่อย่างนี้ก็มีความสุขดีแล้ว อยู่ที่ว่าเจ้าน่ะ มีคู่หรือยัง คู่ที่รอเจ้าอยู่ที่บ้านน่ะ หญิงสาวได้ยินดังนั้น เกิดอาการน้อยใจ ผละออกจากอ้อมอกอันอบอุ่น ด้วยท่าทางเซื่องซึม สางเข้าใจความรู้สึกของเธอดี ในเมื่อมีความรักแล้ว ก็อยากจะรู้ว่านารีมีคนพิเศษรออยู่ที่หมู่บ้านหรือไม่ เขาจะได้ทำใจให้ยอมรับต่อความเป็นจริง ข้ารู้ว่าพูดไม่ดี ช่างเถอะ แต่ฉันขอบอกคุณ เดี๋ยวนี้เลยว่า คนอย่างฉัน ถ้าจะมีรัก จะขอรักเดียวเท่านั้น ไม่มีรักอื่นเข้ามาซ้อนเด็ดขาด ตาวาววับที่ส่งมานั้น บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ออกมาจากใจ ได้เป็นอย่างดี สางยิ้มน้อยๆ รู้แล้วว่า มนุษย์ผู้สวยงาม ต่างเผ่าพันธุ์ มีใจปฏิพัทธ์ต่อเขาเช่นกัน ถ้าเธอรู้ความจริงว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เพียงแค่คิดก็เจ็บปราบกลางใจ เขายกสองมือ จับไหล่บอบบาง ด้วยความนุ่มนวล ข้าเองก็เช่นกัน มีรักเดียวใจเดียว ไม่เคยมีใคร จะมีแค่เจ้าคนเดียวเท่านั้น ที่ทำให้ข้าทุกข์ใจกับความรัก สางเผยความจริงที่ซุกซ่อนกลางใจออกมา ให้หญิงสาวได้รับรู้ แต่แล้วต้องชะงักงัน เมื่อเห็นแววตาสงสัยจากสาวงาม สางรีบอธิบายโดยเร็ว ข้ารักเจ้าคนเดียว และข้าไม่เคยพูดบอกรักกับใคร เว้นแต่คนที่สนใจข้า เจ้าไปแล้ว คิดถึงข้าบ้างนะ ไม่มีคำพูดใดๆออกมาอีกแล้ว ด้วยความรู้สึกที่เต็มตื้นหัวใจ นารีโผร่างกอดสางเอาไว้แน่น ใบหน้างามเกลือกกลิ้งไปมา อยู่กับอกกว้าง เพียงแค่นี้เธอก็มีความสุขมากแล้ว แม้รู้ว่าช่วงเวลาอันหอมหวานนั้นมันสั้นนัก เราจะไม่มีวันพบกันเลยหรือคะ คงอย่างนั้น นารีผงะหน้าออกจากแผ่นอกแกร่ง ในตาตระหนกอย่างคาดไม่ถึง ต่อคำตอบที่ได้รับเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน ในเมื่อสางก็รักเธอเช่นกัน ทำไมเขาไม่พยายามที่จะไปหาเพื่อสานความสัมพันธ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้น ด้วยความเสียใจ หญิงสาวทุบอกบึกบึนแรงๆ จนสางต้องจับมือเอาไว้ คุณใจร้ายมากนะ รู้ไหม คนที่รักกันต้องพยายามดั้นด้นไปหากัน คุณรักฉัน แต่ไม่ยอมออกไปหา เป็นความรักประเภทไหนกันแน่ นารีตะเบงเสียงดังด้วยความเสียใจ จนสุดจะกลั้น สางหน้าซีดสลดลง ทำไมเขาจะไม่อยากไปหาเธอ เขาอยากไปหาทุกเวลานาที ต้องการที่จะอยู่ด้วยกัน แต่เมื่อเป็นเหตุผลส่วนตัวที่ไม่อาจบอกได้ ทำให้เขาปิดปากเงียบ ทำเหมือนคนไม่มีชีวิตจิตใจ นารีไม่พอใจทำท่าจะเดินเข้าถ้ำเพราะต้องการให้เขาง้อ แต่เขากลับนั่งซึมไม่ตามเข้าไปทำให้เธอเสียใจจนน้ำตาไหล แล้วยกมือปาดน้ำตาออกจากใบหน้า จากนั้นเดินเข้าถ้ำด้วยหัวใจที่ร้าวราน สางเช่นกัน เจ็บปวดจนสุดจะทนไหว จำใจกัดฟันลุกขึ้นยืน เขาเดินไปข้างหน้า ตรงชายป่า เวลานี้เขาอยากอธิบายให้นารีรู้เสียเดี๋ยวนั้นว่า เขาเป็นเสือแปลงร่างที่เห็นเป็นรูปร่าง เพราะความดีที่สะสมเอาไว้ทำให้เป็นเหมือนมนุษย์ แต่มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน อีกทั้งเผ่าพันธุ์เธอกับเขาไม่อาจใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เยี่ยงคู่ผัวตัวเมียเฉกเช่นคนอื่นได้ ซึ่งมันทรมานมาก แต่จะให้ดื้อดึงและเหนี่ยวรั้งหญิงสาวเอาไว้กับตัว มันไม่ใช่วิสัยของเขาที่จะทำเช่นนั้น เจ้าไม่เคยเข้าใจข้าเลย ที่ข้ามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะต้องนั่งจำศีลภาวนา ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ ถ้าข้าเอาเจ้าเป็นเมีย ทุกอย่างก็จบ ข้าจะต้องเป็นเสือที่ชราตลอดไป ไม่อาจที่จะมีร่างเป็นมนุษย์ได้ ข้าเสียใจด้วยที่ทำให้เจ้าเสียใจ น้ำตาเสือแปลงไหลหยดลงอาบแก้มทั้งสองข้าง ถ้าหากว่านารีได้เห็นน้ำตาเขาในเวลานี้ เธออาจจะรักสางมากยิ่งขึ้น แต่กริยาที่แสดงออกมานั้น กลับสร้างความเจ็บปวดให้แก่สิงสา ซึ่งแอบดูอยู่ใกล้ๆ นางเสือแปลงร้องไห้ เมื่อรู้ว่าสางมีใจให้กับมนุษย์สาว นางสุดจะทนนิ่งอยู่เฉย ร่างประเปรียวถลันออกมา พูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย ให้สางเจ็บช้ำมากยิ่งขึ้น เสียใจมากใช่ไหม ฮะ ที่สุดเจ้าก็มอบหัวใจให้แก่มันไปแล้ว ข้าอยากรู้เหมือนกันว่า ถ้ามันรู้ว่าเจ้าเป็นเสือ มันยังจะรักเจ้าอีกไหม สางชะงักเมื่อเห็นสิงสายืนจ้องหน้า จนดวงตาแทบถลนออกมา แต่เขาไม่อยากต่อความกับคนพาลจึงเงียบเสีย ทำไมไม่พูด มันแทงใจดำเจ้าใช่ไหม ข้าจะบอกให้นะ นางมนุษย์ตัวเมียคนนั้น มันก็แกล้งพูดว่ารักเจ้า หากว่ามันกลับถึงบ้านเมื่อไหร่ มันคงมีคนรออยู่ มันซ้ำส่นจะตายไป แต่ละถ้อยคำล้วนแต่เหยียบย่ำ นางอันเป็นที่รักให้ต่ำเตี้ยเรี่ยติดดิน สางตบหน้าสิงสาหนึ่งครั้ง ทำให้ร่างที่เต็มไปด้วยกล้าม ล้มลงกับพื้นที่เต็มไปด้วยหินน้อยใหญ่ จนทำให้สิงสาได้รับบาดเจ็บ โอ๊ย เจ้าทำร้ายข้าอีกแล้วนะ ก็ปากของเจ้า มันใช่ย่อยเสียเมื่อไหร่ล่ะ ข้าขอบอกเจ้าเดี๋ยวนี้เลยนะ ผู้หญิงอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์ในตัวข้าแม้แต่น้อย เหมือนหัวใจถูกขยี้แหลกสลายจนย่อยยับ สิงสาร้องโฮก เสียงดังลั่นป่า ซึ่งเสียงนั้นสะท้อนกลับไปมา กระทั่งค่อยๆจางหายไป แต่ความเจ็บปวดที่นางได้รับไม่อาจจะหายไปจากใจได้ ใบหน้าที่น่าเกลียด บิดเบี้ยวด้วยความแค้น สาง เจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้ว ใช่ ข้าดูถูกเจ้า คนอย่างเจ้าสกปรกโสมม เห็นแก่ตัว ไม่มีใครอยากได้เจ้าเป็นเมียหรอก ถามพวกหนุ่มๆดูสิ มีใครอยากอยู่กับเจ้าบ้าง ข้าจะทำให้เจ้าเสียใจ และสมสารมาหาข้า สิงสามีความมั่นใจเต็มที่ แต่สางไม่สนใจนางแม้แต่น้อย จึงเดินเข้าไปในถ้ำโดยเร็ว สิงสามองตามด้วยความแค้น จนแทบกระอักเป็นเลือด เจ้าเห็นมนุษย์ดีกว่าเผ่าพันธุ์ของตัวเอง พ่อเฒ่าบาบีว่าเจ้าทรยศต่อฝูง อีกไม่นาน ธรรมชาติจะลงโทษเจ้า ข้าไม่อยากให้เจ้าเป็นเช่นนั้นเลยสาง สิงสาตะโกนไล่หลังแล้วขู่คำราม แต่สางไม่สนใจ เพราะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะรักนางเสือแปลงที่มีความเหี้ยมโหด เขาเข้าไปนั่งสงบจิตใจในถ้ำชั้นใน โดยไม่หันมามองนารีที่นั่งตัวสั่น เพราะได้ยินเสียงเสือร้อง แท้จริงแล้ว เธออยากโผซบอกกว้างๆ แต่คงทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะยังมีทิฐิอยู่เต็มเปี่ยม สางพยายามรวบรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะเวลานี้เขารู้ว่าใจไม่สงบเสียแล้ว เห็นแต่ใบหน้าของนารีจึงเดินออกมา เจอเธอนั่งร้องไห้เงียบๆคนเดียว ข้าไม่ชอบน้ำตา เขาเอ่ยเสียงเย็นเฉียบ ซึ่งมันกลับทำให้นารีร้องไห้หนักขึ้น ทรุดกายนั่งลงข้างๆ เจ้าเสียใจอะไรนักหนา หรือว่าไม่สบายใจที่ข้าไม่ตามใจเจ้า อย่างว่านั่นเลยนะ ข้าไม่เคยพบปะกับคนภายนอก ขอโทษด้วยที่ทำให้เจ้าร้องไห้ สาง หญิงสาวเรียกชื่อเขาออกมาเบาๆ และโผกอดร่างบึกบึนเอาไว้ ใบหน้าของสางปลื้มปิติ เพราะรู้ว่ามนุษย์สาวนางนี้รักเขาโดยไม่เฉลียวใจเลยว่า เรือนกายแกร่งกำยำนี้เป็นแค่เพียงการจำแลงขึ้นมาเท่านั้น ฉันรักคุณมาก ไม่อยากจากคุณไปเลย แต่ที่นี่มันไม่เหมาะกับเจ้า ความเศร้าสร้อยในน้ำเสียงจากเสือแปลง ไม่อาจทำให้นาลีล้มเลิกที่จะฉุดให้เขาออกไปเผชิญกับโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยมนุษย์ แต่คุณก็ออกไปอยู่กับพวกเราได้ ไปทำไร่เผาถ่านในหมู่บ้าน ยังมีที่สำหรับคุณ พ่อฉันเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน สามารถจัดสรรที่ดินให้คุณได้นะ ข้าอยากไป แต่ข้าไปไม่ได้ ทำไมล่ะ คุณพูดแต่ว่าไปไม่ได้ แล้วทำไมถึงไปไม่ได้ เอาเถอะ เจ้าอย่าคาดคั้นข้านักเลย ข้าขออยู่อย่างนี้ก็มีความสุขดีแล้ว <laughs> คงมีผู้หญิงสาวๆที่นี่ ครองหัวใจคุณอยู่นะสิ ถึงไม่อยากจากไป